ดีครับพี่สวัสดีครับผมผม First One ครับ
เสียงได้ยินไหมเสียงดังไหมเนาะ ได้พูดดังๆพูดดังๆโอเค
เอาได้เลยครับ
อ่าโอเคค่ะพอถึงวันที่เราคอยเนาะเจอแฟนแล้วก็เปิดเดบิวต์ซิงเกิลแรกด้วยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ครับ ก็ตอนนี้ก็แบบว่าตื่นเต้นมากอย่างเงี้ยจริงๆแบบว่าตื่นเต้นนอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าเมื่อคืนแบบกว่าจะหลับโอ้โหวางโทรศัพท์ไปประมาณแบบสองสามชั่วโมงกว่าจะหลับอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วพอตื่นมาก็แบบ จริงๆผมเป็นปกติผมจะเป็นคนตื่นยากมากแต่วันนี้คือนาฬิกาปลุกรอบแรกคือตื่นเลย
ตื่นเลยไม่ต้องมีใครปลุก
ใช่เพราะว่าแบบตื่นเต้นไงใช่ฮะก็แบบว่าวันนี้แบบได้มาเจอแบบพี่ๆทุกคน
อ่าฮะ อ่ะจะถามถึงก่อนแล้วเมื่อกี้วิวแชร์มาเลยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
อัปเดตอาการหน่อย
อัปเดตอาการเหรอฮะตอนนี้ก็ต้องใส่เฝือกไปอีกประมาณสองเดือนครับใช่ก็ กระดูกข้อเท้ามันคือกระดูกเท้ากระดูกเท้าฮะกระดูกเท้าหัก ครับผมก็เลยต้องใส่เฝือกอีกสองเดือนแต่ว่าจริงมันไม่ได้ไม่ได้เจ็บมากครับผมก็แค่แบบถ้าเราไม่ได้ลงน้ำหนักอะไรอย่างงี้ก็ก็จะ
ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยยังเจ็บอยู่ไหม
ใช่ถ้าเจ็บอยู่ไม่มันมันไม่ได้เจ็บอะครับถ้าถ้าลงน้ำหนักถึงจะเจ็บครับ
อ่าก็วันนี้ก็คือเต้นได้
ใช่ เต้นเลยเหรอฮะเต้นได้นิดหน่อยเล่นเต้นท่อนบนไงเราเต้นท่อนบนครับ
<laughs> เต้นได้ไหมเต้นได้หน่อย อ่าโอเคอ่าเพลงนี้ค่ะ
ครับ
เราก็คือฝันที่เป็นจริงหนึ่งแล้วเนอะเพราะว่าเราอยากมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ใช่ ใช่ครับผมก็เพลงนี้ก็แบบว่าเป็นเพลงเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลยครับผมก็ตื่นเต้นมากๆตอนนั้นก็ ตั้งใจมากๆกับเพลงนี้ครับแบบว่าทุกฝ่ายคือแบบรวมถึงตัวผมอะไรอย่างงี้ก็ทุ่มเทแล้วก็แบบว่าอยากให้เพลงนี้มันออกมาดี
พอแบบว่าตั้งแต่แบบเราได้ฟังเพลงจนเพลงมันออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ๊ยจริงๆก็ ผมชอบมากเลยครับแบบว่ามันรู้สึกว่าแบบพอเพลงนี้มันใส่ชื่อผมเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่รู้รู้สึกแบบเราภูมิใจอะเราแบบเป็นเป็นมันเป็นเพลงเราอย่างเงี้ยครับแล้วเพลงเป็นเพลงเราไม่พอมีชื่อเราอีกเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบเราภูมิใจกับเพลงนี้มากๆแล้วก็แบบดีใจครับแบบว่าเพลงความหมายก็ดีด้วยครับ ทำนองก็เพราะ
ก็คือถือว่าเป็นเพลงเปิดตัวเราที่เป็นแบบเป็นเราเลย
ใช่ครับเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเปิดตัวศิลปินเลยเป็นเพลงเปิดตัวศิลปินเลย
อ่ะก็คือถือว่าเราเดบิวต์เป็นศิลปินแบบเต็มตัวแล้วกับเพลงนี้
น่าจะใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับ
อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวเรารอขึ้นเวทีขึ้น stage มีคอนเสิร์ต
อุ๊ยอยากมีแล้วครับแต่ว่าอาจจะต้องรอก่อน
แต่เราเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้เวลาเอามาร้องแบบขึ้นเวทีเพราะว่าแต่ก่อนเราต้องแบบเอาเพลงแบบคนนู้นคนนี้มาร้องเนอะตอนนี้เรามีเพลงของเราแล้ว
อาใช่ครับ ก็ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเวลาเราเราไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราได้ยินเสียงแบบพี่ๆแฟนคลับร้องเพลงเราอย่างเงี้ยเราแบบเรารู้สึกแบบดีใจมากๆเราแบบ ได้รับ energy ดีๆกลับไปอย่างเงี้ยครับเราแบบ ดีใจมากๆจริง
แล้วเพลงนี้ก็เท่าไหร่ละสองแสนวิว
ๆวิวเหรอครับเฮ้ยผมไม่ไม่แน่ใจเลยอะครับ
เออ น่าจะน่าจะ สองแสน
สองแสนแล้วเหรอครับ
ใช่ไหมใกล้ๆแล้ว
โอ๊ยโอ้
น่าจะแสนกว่า
อ๋อขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบว่าฟัง
เนาะ แล้วแฟนๆก็คือฟังกันแบบทุกวัน
เฮ้ยทุกวันเลยเหรอครับ
เออแล้วของของเฟิร์สเราเฟิร์สฟังทุกวันไหม
เฟิร์สฟังทุกวันเหมือนกันนะครับ
แล้วพี่เติ้ลพี่เติ้ลฟังทุกวันไหม
พี่เติ้ลเหรอผมว่าก็น่าจะฟังนะ
เขาโทรหาโทรหาพี่เติ้ลที่เป็นเพลงนี้ไหม
โทรหาพี่เติ้ลเหรอครับ
เอาเพลงนี้ไหม
ไม่รู้พี่เติ้ลมีเพลงนี้นะแต่พี่เติ้ลน่ะชอบเปลี่ยน
ชอบเปลี่ยนชอบเปลี่ยน
แบบพี่เติ้ลใช้หลายเพลงไง
อ่าแต่ถ้าเฟิร์สโทรหาล่ะ
ครับ
น่าจะเพลงนี้แหละมั้ง
ก็น่าจะ
<laughs>
ครับ
อ่าอ่ะ พอเพลงนี้ออกไปเนอะ feedback ดีมาก
โอ้ย
เออเราแบบเป็นยังไงบ้างมันได้ดังใจเรายังไงแค่ไหน
ก็แบบว่าดีใจครับดีใจที่ทุกคนแบบว่าชอบแบบคือมันเป็นแบบซิงเกิลแรกในชีวิตอะไรเงี้ยแบบที่เราตั้งใจทำมากๆแล้วก็พอมันออกมาแล้วทุกคนชอบอะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับเราดีใจแล้วเราภูมิใจมาก
แล้วอย่างวันนี้เนาะเฟิร์สวันนี้ก็คือเป็นแบบเป็น stage ของเราเลยซึ่งแบบเหมือนเปิดตัวแล้วมี
ครับ
fansign ด้วยเรามีแบบโชว์ด้วย
อาใช่ครับ
อ่ายังไงบ้างคะ
โอ๊ยวันนี้มีมีโชว์แต่ว่าไม่ได้ร้องแค่เพลงเดียวแน่นอนนะมีมีอีกก็หลายเพลงอยู่ครับ
อ่า สิบเพลง คนมาสิบเพลงเลย
ไม่ถึง ไม่ถึงไง
แต่ก็มีเพลงนี้เป็นแบบมาขึ้น stage เป็นเป็นเวทีของเรา
เป็นโอ๊ยร้องเพลงนี้เพลงเดี่ยวๆครั้งแรกเลยนะเพราะก่อนหน้านี้ก็ร้องกับพี่เติ้ล
เวทีแรกเลยป่ะคะ อ่า อ่า
แล้วแบบตามอิเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เวทีที่เป็นเวทีของเราแล้วนะ
อาก็แอบเขินอยู่เหมือนกันนะเหงาด้วย
ทำไมทำไมเราแล้วเราจะต้องทำยังไงให้แบบว่าเราเตรียมพร้อมยังไงสำหรับเวทีนี้
เราก็ก่อนหน้านี้ก็มีการซ้อมครับเมื่อเช้าก็ไป sound check เรียบร้อยครับก็ เต็มที่แน่นอนครับ
อืมจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าวะ
เซอร์ไพรส์อะไรอะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ไม่มีนะครับ
จะมีใครมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
ไม่ผมรู้แล้วผมเจอพี่เติ้ลแล้วเมื่อกี้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วด้วยก็คือไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
ไม่เซอร์ไพรส์
แต่เขาอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่า
โอ๊ยอันนี้ไม่รู้นะครับ
เมื่อกี้เจอกันเฉยๆหรือเปล่าแอบเห็นเขาเตรียมอะไรไว้หรือเปล่า
เจอเฉยๆไม่รู้น่าจะไม่มั้ง
น่าจะ <laughs> น่าจะไม่มา
อาไม่พี่เติ้ลไม่น่ามีเวลาไปเตรียมเพราะออกกอง
อ่าแต่ถ้าเขาเตรียมมาล่ะ เราจะเขินไหม
เขินอยู่
เออเราเรายังเขินอยู่เราเห็นเห็นเขาเซอร์ไพรส์เราบ่อยเหมือนกันนะเรายังเขินไหม
เขิน <chuckles>
ยังเขินด้วย
ใช่มันแบบว่าบางทีแบบไม่ทันตั้งตัวครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อ่าอ่ะแล้ววันนี้มี fansign ด้วย
มี fansign ด้วย
เป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวสำหรับ fansign เพราะแฟนๆต้องเตรียมมุกมา
โอ๊ย เตรียมมุกมาผมเห็นแท็กมาอยู่แบบอยากให้พูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบว่าแล้วแต่พี่ๆทุกคนเลยครับแบบอยากพูดอะไรกับผมก็พูดได้เลยแบบอยากเล่นมุกหรือแบบอยากพูดอะไรแบบจริงจังอะไรอย่างงี้ก็พูดได้
จีบเติมได้หมด
จีบได้หมดพร้อมเลย
อ่า เราพร้อมรับ
เราพร้อมอยู่แล้ว
จะเป็น fansign ครั้งแรกด้วยเหมือนกันปะคะ
อืม ถ้าไม่รวมอิเวนต์ก็งะอืมใช่ครับครั้งแรกเลย
เป็นของ ก็แสดงว่าวันนี้ก็คือจริงๆก็คือเป็นวันของเฟิร์สเนาะ
ใช่ครับครั้งแรกเลยก็ผมก็เอาจริงๆผมก็กลัวแบบว่าพูดไม่ถูกเหมือนกัน <chuckles> เพราะว่าแบบก่อนหน้านี้ก็แบบมีพี่เติ้ลตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืมพอพอเป็น แบบว่าออกงานเดี่ยวก็กลัวพูดไม่ถูก
เฮ้ยเราเคยออกงานที่ไม่มีพี่เติ้ลแล้ว
อาแต่ว่าแบบอันนี้มันเป็นแบบงานที่เรียกว่าไงแบบ <chuckles> มัน
มันเวทีใหญ่สำหรับเรา
อาแล้วก็ต้องแบบว่าพูดกับพี่ๆแฟนคลับด้วย
อ่
ก็
เมื่อกี้ก่อนขึ้นมาพี่เติ้ลให้กำลังใจยังไงบ้างไหม
ก็สู้ๆแต่เดี๋ยวพี่เติ้ลมา พี่เติ้ลมาดู
ก็คือกำลังจะบอกอะไร
มาเชียร์พี่เติ้ลมาเชียร์
อ่าเขามาเชียร์ถึงเวทีอยู่แล้ว
ครับแต่ว่าไม่ได้มีแค่พี่เติ้ลนะมีแบบว่าพี่น้องดูมันดีอีกครับ
อ่าอันนี้ spoil ได้เลยใช่ไหม
อ้าว
<laughs> รู้หรือเปล่า
พูดไม่ได้เหรอฮะ
ไม่รู้
นั่นแหละครับผมไม่มีอะไรฮะเมื่อกี้ตัดออก
เออ มีไลท์
ครับอ้าวมีไลฟ์ด้วย
ไลท์ด้วย
ไม่มีอะไร
บอกหมดแล้วว่ามา
ไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มีใครทุกคนกลับหมดแล้ว
ไม่มี ไอ้เราเหรอทุกคนก็แยกย้ายทำงาน
เออ ได้แก้วโดนแหละกับมือ อ่ะ
ครับผม
ค่ะ
ยังไงต่อนะ
ยังไงต่อดีกำลังคิดอยู่ว่าใครมาบ้างไงเอ
<laughs> โอ้ยไม่บอก
อแสดงว่าทุกคนก็คือให้กำลังใจเฟิร์สมาก่อนอยู่แล้วสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
ใช่เพื่อนๆส่งกำลังใจมาจากทางบ้านอะไรครับผม
อ่าฮะอ่ะเดี๋ยวเรารอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่านอกจากเพลงเดี่ยวเพลงนี้แล้วเรายังมีที่จะออกเพลง
ครับ ครับ อ๋อเพลงชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบเอ๊ะชื่อเพลงชื่อเพลงถูกหรือเปล่านะชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบถูกแล้วฮะ
เฮ้ยวันนี้เอาเพลงนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยมีเพลงนี้มาร้องไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีวันนี้ไม่มีฮะ
ไม่มีมีแต่เพลงเฟิร์สคนเดียวเลย
มีเพลงเฟิร์สคนเดียว
เพลงเฟิร์สฟัง
First One
อ่า
ครับ
อยากให้แฟนๆแบบว่าร้องท่อนไหนแบบดังที่สุดตอนที่เราแบบว่าขึ้น on stage
ท่อนนี้เลยท่อนแรกกับท่อนจบ
แต่ที่ที่สื่อเขาร้องได้นะ
อุ้ย
ให้ร้องให้เขาร้องไหมเออท่อนไหนดีเออ
เดี๋ยวร้องพร้อมกันบนเวทีไหมล่ะ
เออ
ได้ไหมล่ะ
เมื่อกี้เขาบอกเขานั่งรอเฟิร์สก็คือเขาร้องกันได้แล้วนะ
อุ้ยจริงเหรอฮะ
เออเดี๋ยวเขาจะร้องให้เฟิร์สเลย
โอ้ยฝากร้องด้วยนะครับพี่
อ่า
เผื่อเผื่อเงียบ <laughs> ท่อนนี้
เอาท่อนไหนท่อนไหนคะท่อนไหนจะให้แฟนๆร้องตาม
first one you are my first love first love the only first one มันจะอยู่ท่อนหัวเพลงเลยครับกับท้ายเพลง
อ่าแล้วแฟนๆต้องทำท่าอะไรไหมคะ
ใช่ ทำทำท่า วาย ทู เค อะไรฮะ
เอาทำท่านี้เลยมันเข้ามันเข้ากับเพลงใช่ไหมลูก
เออแล้วก็ลอง ไม่น่าเข้า <laughs> ทำได้ฮะทำท่าอะไรก็ได้
แต่ทำก็ได้ทำก็ได้ อ่าฮะ
แต่ว่าอยู่เฉยๆก็สวยแล้วครับ
อันนี้จะบอกแฟนๆ
ได้ครับ แต่ถ้าจะร้องถ้าร้องเพลงดังก็จะสวยขึ้น
อ่าตกลงก็คือเดี๋ยวเรามีเพลงของเฟิร์สเพลงนี้แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เพลงอื่นๆอีกหลายเพลง
ครับ ไม่บอก
ที่บอกไปแล้ว
เอาไม่บอก
ที่บอกไปแล้วว่ามีหลายเพลงเนี่ยมาหลายเพลง
มีมีครับแต่เพลงอะไรไม่บอก
เรา เมื่อกี้เดี๋ยวเราจะยืนร้องใช่ไหมเราจะยืนร้อง หรือว่าเราจะต้องตั้งรอ
อาจจะนั่งบ้างยืนบ้างครับ
อ่าแต่แฟนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะน่าจะมีกำลังใจ
ได้ผมผมสบายมากครับ
ได้อยู่วันนี้ถ้าเกิดว่ามีดอกไม้มานี่ยังไงดี
มีเหรอฮะ
ไม่รู้ไงอยาก
ไอ้ดอกไม้มีบนเวทีแล้ว
อย่างสมมติกำลังร้องๆอยู่แล้วมีดอกไม้มาล่ะ
โอ้ย
อันนี้เขินล่วงหน้าเลยเหรอ
เอาไม่ไม่ไม่
อันนี้เขินล่วงหน้าเหรอ
โอ้ยไม่มีหรอกครับ
อ่าแต่ถ้ามีก็
ไม่มีไม่มี มีก็ <laughs> หนีไม่ได้ด้วย
จะหนีไปไหนหนีไปยังไงหนีไม่ได้
<laughs> เออ
เออพี่พี่เติ้ลเขานอกจากให้กำลังใจแล้วเขามีบอกเคล็ดลับอะไรเราไหมว่าเวลาแบบอยู่คนเดียวหรืออะไรยังไงเนี่ย
ไม่ ไม่นะ พี่เติ้ลก็ชอบ จะชอบบอกว่าแบบผมเก่งอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบผมทำได้อยู่แล้ว
อ่าโอเคก็ถือว่าเขาก็ให้กำลังใจ
ครับ
ฝากแฟนๆเลยค่ะค่ะให้แบบว่าฟังเพลงนี้เยอะ
ครับผม ได้เลยครับ ก็ขอฝากเพลง First Love ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาได้ประมาณเดือนนิด ๆ แล้วครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ก็สามารถไปเปิดฟังได้ทุกวัน เปิดไม่ว่าจะทำอะไร กินข้าว อาบน้ำ อะไรอย่างงี้ ก็เปิดวนไปครับ ก็ขอฝาก First Love ด้วยนะครับ
ๆอ่ะพี่ถามต่อนิดนึงเอ้ยคอนเสิร์ตเราจะมีไหมมีเหรอมีใช่ป่ะ
ได้เลยครับ คอนเสิร์ตอะไรนะ <chuckles> ผมยังไม่รู้เลย
ไม่ที่เรารอรออยู่อ่ะอัปเดตนิดนึง
อา ครับ
ที่เราแบบว่าอ่าขาเออไปโดนอะไรมามันเกิดอะไรขึ้น
ขาเหรอครับได้เลยครับผมอัปเดตก็ <clears throat> จริง ๆ คือผมอะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนจังหวะที่ก้าวลงมอไซค์ครับ เพราะว่าจริง ๆ อะตอน คือผมไปตีแบดมาแล้วแบบตอนนั้นน่ะขาพลิก แต่ว่าขาพลิกแบบนิดเดียวอะครับ คือไม่ได้เจ็บอะไรครับ แบบก็ยังแบบเล่นต่อได้ปกติ แต่พอตอนกลับ อะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเรานั่งมอไซค์กลับครับ แล้วเรา จังหวะที่เราก้าวลง ก้าวลงคอนโด เงี้ยครับ เราก็ก้าว เราเผลอเอาขาที่อันนี้ เพราะว่าตอนนั้นเราหายเจ็บแล้ว แล้วเราลืม เราก้าวปุ๊บ แล้วมันก็กร๊อบลงไปเลย
คือที่ขาคือตอนลงก็คือขาพลิกนิดเดียวอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ตอนลงแบบเราเหมือนทิ้งน้ำหนักแบบผิดอันนี้ หรือมัน มันอาจจะพลิกอีกรอบหนึ่ง เงี้ยครับ แล้วมันก็ เรา พอเราลงปุ๊บ แล้วเราก็กร๊อบปุ๊บ เราก็เดินกะเผลก ยาวเลยครับ ตั้งแต่นั้น แล้วก็เรา คืนนั้นเราปวดทั้งคืนเลยครับ
โอ้เหรอยังไม่ได้ไปหาหมอเหรอคะตอนที่แบบเจ็บ
ใช่ๆ คืนนั้นยังไม่ได้ ไปหาหมอ
คิดว่าจะรักษาตัวเองได้ก่อน
ใช่เพราะ ใช่ ตอนแรกคิดว่าแบบ เออ เป็นเอ็นแหละ อะไรอย่างเงี้ย แบบนิดเดียว แต่จริง ๆ อีกวันหนึ่งอะ ก็ผมก็ยังไม่ จริง ๆ ก็ไม่ได้อยากไปเลย แต่แบบ เออ ไปเช็กดีกว่าให้ชัวร์ อะไรอย่างเงี้ย เพราะแบบมัน มันบวมมาก มัน มันม่วงอะครับ มันม่วงด้วย แล้วมันก็แบบบวมทั้งขาเลย แบบบวมมาก ๆ ตอนแรก ตอนแรกที่ไปเอกซเรย์ก็ ตอนแรกจะเป็นหมอแบบทั่วไปก่อนครับ เขาก็บอกว่าแบบก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไร อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอหมอกระดูกเดินมาบอก อย่างเงี้ยครับ ก็บอกว่ามันมีกระดูกส่วนที่หักอยู่ เป็นกระดูกที่แบบชิ้นเล็ก ๆ ที่ใช้
โอ้
มันจะอยู่ตรงประมาณหลัง หลังเท้าเลยอะครับ มันเป็นกระดูกที่ใช้รอง รองน้ำหนักทั้งตัวเลยครับ ก็เป็นชิ้นสำคัญอยู่ครับ
เออ
ก็หมอ พอวันนั้นหมอบอกว่า คือวันนั้นเรา เราไปออกกองด้วยครับ เราไปออกกองเขมจิรา แล้วเราก็แบบ เออ มันจะมีช่วงที่เราพัก เงี้ยครับ เราก็ออกไปหาโรงบาลแถวนั้น แล้วเราก็ ในใจเราก็คิดว่า พอหมอบอกว่าต้องใส่เฝือก เราก็แบบ อ้าว แล้วผมจะถ่ายต่อยังไงล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่ ก็ <chuckles>
แล้วเรา
ก็แบบว่าเกรงใจพี่ ๆ ด้วย แบบพี่ก็ต้องแบบมาคอยหลบมุม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่แต่ว่ากระดูกเล็กๆอะไรนี่คือหมอก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะรอมันแบบ
ใช่ครับก็
ประสานได้
ค ตอนนี้ก็คือ หมอบอกว่าให้ใส่เฝือกไปประมาณ หก สัปดาห์ครับ แต่ว่าถ้ามันไม่เชื่อมก็ต้องผ่าตัด
จริงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราแล้วเราต้องทำงานอยู่ด้วยมันจะยิ่งมีผล ไหมหรือว่ายังไง
นั่นน่ะสิ <chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าจริง ๆ หมอก็บอกให้พักนะครับ แต่ว่ามัน ผมว่ามันก็ ก็ ผมไหวเอาก็ก็แบบ
ก็เล่นด้วย
ก็ไม่ได้ ไม่ได้จะฝืนตัวเองอะครับ ก็ทำงานเท่าที่ไหวเนี่ยแหละ
อันนี้คือไปหาหมอมาแล้วแล้วก็ใส่เฝือกแล้วแล้วมีไปแบบ
ครับ
follow up มาบ้างหรือเมื่อไหร่
ยังยังเลยครับ เดี๋ยวหมอนัดไป follow up อีกทีวันที่ สิบห้า ครับ แต่ว่าจริง ๆ จริง ๆ ผมจะเปลี่ยนเฝือกอยู่เหมือนกัน จะเข้าไปเปลี่ยนเฝือก เพราะว่าแบบหมอ หมอบอกว่ามันจะมีเฝือกอีกแบบหนึ่งครับ ที่เรียกว่าเฝือกลม
อืม
แบบว่าเป็นเฝือกที่แบบสามารถแบบถอดได้ อย่างเงี้ยครับ
เราถอดได้เอง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถอด
เหรอหมายถึงอ๋ออาจจะแบบว่าถอดตอนที่ต้องเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ย
ถอดได้เองไหมแต่ว่า ใช่หมอบอกว่ามัน มันจะสามารถ เหมือนมันมีรองเท้าในตัวมันไง แล้วมันแบบสามารถรับน้ำหนักเราได้เยอะกว่า เราก็จะสามารถแบบทิ้งน้ำหนักลงได้นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย มากกว่าเฝือกอัน
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบไปใช้งานมันเยอะๆมันจะไม่ประสานมันจะเรื่องใหญ่นะ
อา แต่ว่าเราก็ใช้ไม้ด้วยไง ใช้ไม้แบบช่วยรับน้ำหนัก
อ๋อ
รับ ลด ลดแบบรับน้ำหนักตัวเราได้ด้วย
ก็ถือว่ายังไหวอยู่
ไหวอยู่ครับ ไหว
แต่ก็ต้องระวังเนอะเพราะว่าหมอก็เตือนมาแล้วใช่ป่ะ
ใช่ ๆ
แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังถ่ายถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ถ่าย ถ่ายอยู่ครับ แต่ว่า แต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าแบบว่าพี่ ๆ พี่ ๆ ในกองทุกคนคือแบบ
ก็น่า safe
ดูแลดีมาก คืออุ้ม เลย
แล้ว
แบบเวลาผมจะขึ้น
ใครอุ้มคะใคร
บ้านพ่อครู อะไรเงี้ย เป็นพี่ทีม location ครับ
อ๋อ
เนี่ย ก็อุ้มเลย ไปไหนก็อุ้ม
รู้แล้วว่าใครอุ้ม
ใช่ครับ <chuckles> ครับ
ทำไมถึงเลือกเฝือกสีชมพูแบงค์ขนาดนี้คะ
<chuckles> อ้าว มัน ผมชอบสีชมพูไง แต่ว่าคือตอนนั้นน่ะหมอให้เลือกสีน้ำเงิน สีเขียว สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมก็ไม่ชมพูพาสเทลนะ
แล้วก็รู้สึกว่า เราก็ไม่รู้ เรา เราชอบสีชมพูสุด แต่ว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะชมพูขนาดนี้ ใช่ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นชมพูแบบ
อ๋อ พาสเทลหน่อย
ใช่ ชมพูพาสเทล เราก็ไม่คิดว่าจะแบบชมพูนีออนขนาดนี้
อ๋อเขาไม่ได้มีมาให้เราเลือกเหมือนตอนเลือกยางฟันใช่ไหม
ไม่ ไม่มีครับ เขาแค่ถามเลย
ก็คือบอกชมพูปุ๊บก็ได้สีนี้มาเลย
ใช่ครับ เราก็ตอนที่หมอเอามาก็
แล้วพอเห็นตกใจไหม
ผมก็ โอ้โฮ ชมพูขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรเราชอบอยู่แล้วไง ก็เลยแบบ
อ่าก็เรียกว่าเห็นตั้งแต่ไกลเหมือนกันอ่ะโอเคก็อ่าแฟนๆอาจจะเป็นห่วงเนาะก็ฝากบอกแฟนๆได้เลยค่ะ
ชอบๆครับผม ครับผม ก็ใครที่เป็นห่วงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มัน ผมไม่ ไม่ ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นครับผม ก็มันเป็นแบบว่ากระดูกชิ้นเล็ก ๆ เฉย ๆ ก็เดี๋ยวก็หายแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวกลับมาซ่าให้ทุกคนได้เห็นเหมือนเดิมแน่นอน
ขอจ้า
ครับผม
โอเคโอเคเนาะค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
บายบายไลฟ์หน่อยค่ะพี่เฟิร์สอ่าถ่ายรูปเสิร์ฟ
ครับ ครับผม ครับ
อ๋อแป๊บนึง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 
ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะอ่าถ่ายรูปถ่าย
ครับ
สวยวันนี้สวย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ต้องนี้ค่ะ วันต่อต้องนี้ค่ะค่ะ
ได้เลย ครับ